บางแสนก็แค่ปากซอย ร้านเปิดใหม่บุฟเฟ่ต์นานาชาติสุดพรีเมียมมาถึงอ่างศิลาบางแสน ในราคาเริ่มต้นที่ 389 บาท East and West Restaurant ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสประสบการณ์บุฟเฟ่ต์อลังการรวมเมนูเด็ดๆกับบางอ่างศิลาบางแสน บอกเลยที่นี่เขาครบจริงๆ สดหวานแซ่บครบเครื่องใครสายซีฟู้ดห้ามพลาดกับเมนูหอยนางรมทรงเครื่อง จากร้าน East and West บางแสน หอยนางรมสดๆตัวโตๆเนื้อหวานฉ่ำเสิร์ฟคู่เครื่องเคียงครบเซตน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บมะนาวสดหอมจี๊ดแค่บีบมะนาวนี้ตักน้ำจิ้มหน่อย ตักเข้าปากบอกเลยว่าฟินเลยต้องสั่งเพิ่ม ชาบูซุปเข้มข้นหอมอร่อยเสิร์ฟพร้อมเนื้อพรีเมียมปิ้งย่างสุดฟินซีฟู้ดสดใหม่เนื้อย่างชุ่มฉ่ำอาหารญี่ปุ่นแท้ๆซูชิซาชิมิสดใหม่ทุกคำเมนูอาหารนานาชาติทั้งไทยจีนยุโรปครบรสจบในที่เดียวบรรยากาศร้านสุดชิลกว้างขวางเหมาะกับทุกโอกาสพิกัดบนอ่างศิลาของสดๆที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้มีให้ครบอยากได้เพิ่มเติมขอให้บอกเติมได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นซาซิมิหรือพรีเมียมอาหารญี่ปุ่นอาหารทะเลแซลมอนชิ้นใหญ่คำโตๆกุ้งเผาเยิ้มๆก็มีให้ครบเลย เอาล่ะได้เวลาส่งต่อความอร่อยรสเด็ดกับเมนูที่สดใหม่สะอาด และอร่อยให้กับทุกคนแล้ว ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดกับการเคี้ยวกุ้งคำโตๆแล้วนำเข้าปากงวบอกได้เลยว่าฟินเลอปากมากทุกคน ใครมาลองทานรับรองได้ว่าติดใจทุกราย กินต่อไม่รอแล้วนะ นึกจะเพิ่มจะเดินหยิบหรือสั่งพนักงานได้หมดเสิร์ฟความอร่อยได้ถึงปากตบท้ายด้วยไอศครีมหลากหลายรสชาติ แอบบอกว่าพิกัดบางอ่างศิลาบางแสน เปิดบริการทุกวันรีบจองโต๊ะก่อนเต็มสำรองที่นั่งหรือสอบถามเพิ่มเติมคลิกเลย 0972421796 มาอิ่มอร่อยแบบไม่อั้นที่ East and West Restaurant แล้วเจอกัน บางแสนก็แค่ปากซอย ร้านเปิดใหม่บุฟเฟ่ต์นานาชาติสุดพรีเมียมมาถึงอ่างศิลาบางแสน ในราคาเริ่มต้นที่ 389 บาท East and West Restaurant ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสประสบการณ์บุฟเฟ่ต์อลังการรวมเมนูเด็ดๆกับบางอ่างศิลาบางแสน บอกเลยที่นี่เขาครบจริงๆ สดหวานแซ่บครบเครื่องใครสายซีฟู้ดห้ามพลาดกับเมนูหอยนางรมทรงเครื่องจากร้าน East and West บางแสน หอยนางรมสดๆตัวโตๆเนื้อหวานฉ่ำเสิร์ฟคู่เครื่องเคียงครบเซตน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บมะนาวสดหอมจี๊ดแค่บีบมะนาวนี้ตักน้ำจิ้มหน่อย ตักเข้าปากบอกเลยว่าฟินเลยต้องสั่งเพิ่ม ชาบูซุปเข้มข้นหอมอร่อยเสิร์ฟพร้อมเนื้อพรีเมียมปิ้งย่างสุดฟินซีฟู้ดสดใหม่เนื้อย่างชุ่มฉ่ำอาหารญี่ปุ่นแท้ๆซูชิซาชิมิสดใหม่ทุกคำเมนูอาหารนานาชาติทั้งไทยจีนยุโรปครบรสจบในที่เดียวบรรยากาศร้านสุดชิลกว้างขวางเหมาะกับทุกโอกาสพิกัดบนอ่างศิลาของสดๆที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้มีให้ครบอยากได้เพิ่มเติมขอให้บอกเติมได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นซาซิมิหรือพรีเมียมอาหารญี่ปุ่นอาหารทะเลแซลมอนชิ้นใหญ่คำโตๆกุ้งเผาเยิ้มๆก็มีให้ครบเลย เอาล่ะได้เวลาส่งต่อความอร่อยรสเด็ดกับเมนูที่สดใหม่สะอาด และอร่อยให้กับทุกคนแล้ว ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดกับการเคี้ยวกุ้งคำโตๆแล้วนำเข้าปากงวบอกได้เลยว่าฟินเลอปากมากทุกคน ใครมาลองทานรับรองได้ว่าติดใจทุกราย กินต่อไม่รอแล้วนะ นึกจะเพิ่มจะเดินหยิบหรือสั่งพนักงานได้หมดเสิร์ฟความอร่อยได้ถึงปากตบท้ายด้วยไอศครีมหลากหลายรสชาติ แอบบอกว่าพิกัดบางอ่างศิลาบางแสน เปิดบริการทุกวันรีบจองโต๊ะก่อนเต็มสำรองที่นั่งหรือสอบถามเพิ่มเติมคลิกเลย 0972421796 มาอิ่มอร่อยแบบไม่อั้นที่ East and West Restaurant แล้วเจอกัน